สวนมีเขียวเริ่มทำมาเรื่อยๆค่ะ เริ่มมาเรื่อยๆเกือบ10กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็จริงๆจังๆจะเป็นสวนมีเขียวช่วง 5-6 ปีหลังค่ะ
พี่ชื่อพี่ตู่นะครับ อยู่กลุ่มสุโขทัยยินดีนะครับ ก็เกิดมาจากการรวมตัวกันของคนในจังหวัดสุโขทัยที่รู้สึกว่าอยากสร้างผลิตภัณฑ์ในสุโขทัยให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ
มาจากมะค่าฟาร์มค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครค่ะ มาจากอำเภอศรีนครค่ะ
อุเทนลำไยนะครับ เป็นเครือข่ายของสวนมีเขียวครับ ก็เป็นจริงๆเป็นศิลปินพื้นบ้านของเมืองบางขลังนะครับ และแวกใกล้ๆกันนะครับ
อัญชนาสปานะคะ วันนี้มาออกบูธจัดนิทรรศการนะคะ จุดเด่นของตลาดมีเขียวค่ะ ซึ่งเป็นตลาดที่เป็นสินค้าออร์แกนิกนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าธรรมชาติที่ส่งเสริมธุรกิจของชุมชนค่ะ
รุจิรากินฟาร์มนะคะมาจากอำเภอศรีนครนะคะโดยวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านศรีนคร
อันนี้สวนที่สานะคะ ที่สวนเราก็จะปลูกผสมผสาน หลักๆก็จะเป็นทุเรียนลองกอง แล้วก็จะมีกาแฟโรบัสต้าแซมในสวน
ชื่อมนทิกาผู้คุมนะคะ เป็นพนักงานการตลาดค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยค่ะ
มารู้ว่าการเติบโตก้าวย่างของสวนมีเขียวเนี่ยมันมีความสง่างามมีความน่ารัก จากบุคลิกภาพส่วนตัวของน้องเขาแล้วก็เครือข่ายที่วันนั้นมีอยู่นะครับ เมื่อเติบโตก้าวย่างมาเป็นลำดับเนี่ยเราเห็นความงดงามของมิติของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะในหมู่บ้านอย่างเดียวนั่นมันหมายถึงเครือข่ายที่เป็นคนเล็กคนน้อยที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งแน่นอนครับหลายคนก็อาจจะไม่ได้ โดดเด่นถึงขนาดเป็นอินทรีย์ได้เลยทีเดียวแต่ว่ามีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายที่จะ ลดการใช้เคมีหรือว่าพยายามที่จะ ดูแล เรื่อง การควบคุมต้นทุนการผลิตหรือว่าพยายามที่จะส่งมิติความสัมพันธ์ที่งดงามในความน่ารักของคนในชุมชนอาหารปลอดภัยอาหารอินทรีย์อย่างนี้ครับก็เลยทำให้เห็นว่า แนวโน้มของการเติบโตจากการจัดกิจกรรมตลาดมีเขียวเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่4เนี่ยเราเห็นถึงความน่ารักความอบอุ่นที่มีการแบ่งปันกันผมเชื่อว่าหลายๆพื้นที่ก็มีอย่างนี้นะครับแต่ว่า นี่ก็คือหนึ่งใน ความโดดเด่นที่มีคุณค่าที่อยากจะ สื่อสารให้พวกเราได้รู้จักแล้วก็อยากจะส่งมอบมิตรภาพส่งมอบความน่ารักความอบอุ่นให้ซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าด้วยมิติของความเป็นคนเล็กคนน้อยเนี่ยครับเราไม่ต้องทำเรื่องใหญ่ครับเราทำเรื่องเล็กๆนี่แหละนะครับเรื่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วมันจะมากขึ้นแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่ๆที่น่ารักงดงามให้กับสังคมเราต่อไปครับก็ฝากสวนมีเขียวไว้ ในความทรงจำแล้วก็ร่วมเป็น เครือข่ายที่ดีต่อกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ผมอยากจะชวนสวนมีเขียวทำนะครับก็คือว่า สวนมีเขียวเนี่ยน่าจะต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ชุมชนอื่นๆเนาะ ชุมชนไหนอาจจะเป็นพ่อแก่แม่แก่และอาจจะไม่ได้ create ได้เท่ากับสวนมีเขียวแต่ว่าเราสามารถช่วยกันได้มาช่วยกันทำว่าเอ๊ะ ชุมชนนี้ทำอะไรดีชุมชนนี้ทำอะไรดีแล้วทำยังไงเนี่ยชุมชนนี้จะรวบรวมคนในชุมชนทั้งหมดเนี่ยมาทำตลาดด้วยกันไหมตลาดออร์แกนิกเนี่ยนะมีปลา มีผักมีมะละกอมีมะนาวเอามาทำอะไรดีมาช่วยกันทำ product แล้ว ดึงคนเข้าไปเที่ยวในชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาที่นี่เสมอไปทุกที่ในสุโขทัยทุกที่ในประเทศไทยก็จะมีแบบนี้แหละที่ช่วยในชุมชนได้นะครับผมว่าเรามีลูกค้าและมีตลาดที่จะไปได้ แล้วผมว่านักท่องเที่ยวสมัยใหม่นะโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยก็ชอบในแนวนี้
ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชน อยากทำของมาขาย ก็มีแดกงา มีขนมเทียนอะไรพวกนี้ค่ะที่เป็นของโบราณเริ่มเด็กๆรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักแล้วค่ะ ในส่วนหนึ่งก็คือจากที่มีนายอำเภอมาเปิดงาน มีท่านดร.พันศิริมาเปิดงาน ก็เริ่มรู้ไปในส่วนต่างๆของทางราชการ ก็ตรงนี้ก็จะเวลาประชุมเวลาอะไรก็จะมีคำถามแบบนี้แล้วก็จะมีส่วนทางราชการเข้ามาด้วย ก็คิดว่าจะมีการต่อยอดและก็ดำเนินการต่อไปค่ะ
ขอฝากสวนมีเขียวหรือตลาดมีเขียวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนที่อยากรู้จักเรานะครับ ก็ขอฝากมาเที่ยวที่นี่เราจะเป็นสวนแบบเกษตรอินทรีย์นะครับเราจะพยายามมีกิจกรรมให้เราทำนะครับเข้ามารวมถึงตอนนี้เราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยงไปยังเมืองบางขังครับในธีมงานชื่อ เลาะถนนพระร่วงครับก็จะมีการท่องเที่ยวการเชื่อมโยงพื้นที่จากสวนมีเขียวไปที่เมืองบางขังนะครับก็จะไปเชื่อมโยงอีก2จุดคือบ้านอุเทนลำไยที่เป็นศิลปินนะครับที่มีวาดรูปของเราเยอะๆในงานตอนนี้นะครับแล้วก็เชื่อมไปถึงวัดโบสถ์สถานที่แหล่งโบราณสถานสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึง ป่าชาวบ้านที่เมืองบางขังวัดโบสถ์อย่างวันนี้เราก็จะเห็นหุ่นฟางต่างๆอันนี้ก็เป็นของป่าชาวบ้านแม่โบแม่ปายนะครับที่มาร่วมทำกิจกรรมรวมถึงไร่ยศวิชัยฟาร์มหรือไร่ฟุ้งเฟื่องนะครับเป็นสถานที่เกษตรอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งมีจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเนี่ยไม่เกิน10 กิโลครับ มหาลัยเองเข้ามาสนับสนุนทั้งเรื่องของวิชาการเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้าหรือเรื่องของ การทำตลาดต่างๆเนี่ยก็ช่วยมาเป็นเหมือนแรงผลักดันหรือกระตุ้นให้เราทำได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นได้เร็วกว่าเดิมกับที่เราวางแผนเข้าไว้ครับ
ยายชื่อยายสลองจีนเพชร บ้านอยู่วังทองแดง ก็มาเที่ยวตลาดหมีเขียว ก็มาหาอะไรกินบ้างซื้อของใช้บ้างนั่นน่ะเขาเคยจัดมา2-3 หนแล้ว ก็เคยมาเที่ยวก็มาหาอะไรกิน จ้ะ